วิทยุบอกพวกเขาให้ดูสิว่าใครที่ยืนอยู่ตรงนั้น
ถอยหลังมาอีก
แต่ดูเหมือนว่าทั้งสองคนจะไม่เห็นอะไรเลย ขนาดใช้ไฟฉายส่องหรือเดินจนชนเงาดำนั้น เขาก็ยังไม่เห็นอีกหรือ
เออ
ทั้งคู่เริ่มไม่สนุกแล้ว
ก็นะเงาแหละ
บอกเจ้าหน้าที่ที่อยู่ด้านบนว่าอย่าล้อเล่นแบบนี้
เงายืนอยู่
จนเขาต้องเรียกเจ้าหน้าที่อีกคนให้เข้าไปช่วยดู
ตอนนั้นทำไมมันไม่เห็นเงาเลยอะ
เออ
เงาชนกำแพงเหมือนนะ
อืมเข้ากำแพง
หลังมาตรวจนี้ก็ยังคงอยู่
เออ ไหนยืนอยู่นั่นเหรอ
น่ะตรงที่เขาวงอะนะ
เออ อย่างกับป้ายรถเลยเนาะ
เออเหมือนป้ายอะ
เออ เหมือนป้ายเหล็กอะ
ป้ายแต่เห็นนั่นอะเหล็กนั่นนะ
เออ ใครเอาเสื้อไปแขวนไว้มั่ง
นั่นนะเหมือน
เอาเสื้อไปใส่
อันดับที่
โรงแรม
4 โรงแรมสุดหลอน
โรงแรมอะไรนะตา
สุดหลอน
สุดหลอน
เมเจอร์โฮเทลโรงแรมของเมืองซานอันโตนิโอรัฐเท็กซัสสหรัฐอเมริกา
น่ะตานอนนอนไม่กล้านอน <laughs> ไม่กล้านอนเลย
ที่สร้างขึ้นมาตั้งแต่สมัยสงครามกลางเมืองเมื่อราวปี 1859 โรงแรมแห่งนี้ขึ้นชื่อว่าเป็นโรงแรมสุดหลอนที่สุด
เมเจอร์โฮเทล
เพราะมันเคยถูกใช้เป็นโรงพยาบาล มีทหารบาดเจ็บและเสียชีวิตที่นี่มาแล้วจนนับไม่ถ้วน
น่าจะเป็นโรงแรมตอนสงครามมันนะนะ
โดยในปี 2014 สามีภรรยาคู่หนึ่งได้ฝ่ายชายต้องออกไปธุระข้างนอก
อืม
ทิ้งฝ่ายหญิงให้อยู่ลำพัง
นั่งดูกิน
เธอเริ่มได้ยินเสียงแปลกๆและได้ไปเปิดตู้เสื้อผ้าดู เธอเริ่มกระวนกระวายเดินไปทั่วห้อง และเมื่อเธอกลับก็ถูกรื้อข้าวของกระจาย
เออ
เธอ
อืม
อยู่ไม่ได้แล้ว
คืออะไรอะนะ
ก็ไม่รู้ว่ากระเป๋ามันโดนรื้อ
อ่า เฮ้ย
กระเป๋าโดนรื้อ
ผีมาลื้อผีมาลื้อ
เออ
อันดับนี้หลอนเลย
อืม
Three.
อ๋อมันอยู่คนเดียวใช่ไหมน้องเมื่อกี้
อันดับที่
เออ
คุยกับ
3 คุยกับผี
แฟนมันออกไปข้างนอก คุยกับผี
วิดีโอต่อไปนี้ได้ถูกอัปโหลดโดย YouTube Channel ที่ชื่อว่า B Scotty 321โดยเจ้าของวิดีโอนี้ได้เล่าว่า
เมื่อกี้ใครมา
เขาได้บันทึกภาพของ
นอกรถมาแน่เลย
อืมรถกระโจน
น้องสาวของเขาเพื่อจะดูว่า เธอจะทำอย่างไรกับอาหารของเขาที่วางอยู่
คุยกับผี
และเธอจะแอบกินมันไหม และเมื่อเขาเดินออกมา เธอก็ทำเช่นนั้นจริงๆ มือของเธอเริ่มหยิบจับอาหาร แต่สิ่งที่แปลกก็คือเหมือนเธอกำลังพูดกับใครบางคนอยู่
เออ
ทั้งๆที่ไม่มีใครเลย
เออ
อืม
และทันใดนั้นเอง ส้อมสีขาวที่วางอยู่ในจาน
อ๋อเด็กเด็กมาเซอร์ผี
เออ
มันก็เคลื่อนที่เองได้ ซึ่งแม่หนูน้อยเธอยังคงเล็กเกินกว่าที่จะรู้เรื่องว่ามีอะไรเกิดขึ้น
โทรศัพท์เคลื่อนที่ได้
เด็กไม่รู้เรื่องแล้ว
ไม่รู้เรื่อง
อันดับที่ 2 เสียงจากห้องใต้ดิน ในปี 2009 เฮเลน ปาร์เกอร์ พิธีกรจากรายการข่าวของประเทศออสเตรเลีย เธอได้เข้ามาทำรายการค้นหาสิ่งลึกลับ ในปราสาทดอลฮาวซี่คาสเซิลประเทศสกอตแลนด์ อันลือชื่อเรื่องความหลอน หลังจากที่เธอได้เดินสำรวจปราสาทจนทั่วแล้ว จนถึงเวลาตี 2เธอจึงลงมาที่ห้องใต้ดิน และได้ตั้งกล้องถ่าย
ดึกดึกดื่นดื่นนะ
ไปเรื่อยถึงความรู้สึกของปราสาทแห่งนี้ว่ามันช่างน่าขนลุกเพียงใด และเธอก็ได้เรียกชื่อคนตายอยู่หลายครั้ง
อืม
จนในที่สุดก็มีเสียงดังเหมือนเท้าคนเดินมาชนที่ตัวจนเธอสัมผัสได้ และเธอต้องวิ่งหนีกระเจิง
อะไร
เหมือนคนมาชน
ที่มัน
เหมือนคนมาชน
เราเขาพูดคำหยาบด้วยเหรอ
เออ พูดว่าไง
เหรอเซนเซอร์คำหยาบไม่ใช่เป็นคำหยาบเหรอ
เหรอ
อันดับหนึ่งแล้ว
เออ
อันดับหนึ่งแล้วครับ
เออ
ไม่น่ะ
อันดับที่ 1 คุกแม่มดสุดหลอน
คุกแม่มดสุดหลอน
เมื่อราวศตวรรษที่ 16 ที่หมู่บ้านเซนต์โอไซต์มณฑลเอสเซ็กซ์ประเทศอังกฤษ บ้านหลังนี้ได้เคยถูกใช้คุมขังนักโทษและพวกแม่มด ซึ่งผู้คนต่างก็รู้จักกันในชื่อของ The Cage ว่าเป็นบ้านที่มีความหลอนสุดๆ ใครที่ซื้อบ้านหลังนี้มาอยู่ได้ไม่นานก็ต้องขายทิ้ง เพราะได้ยินเสียงแปลกๆบ้าง เห็นเป็นเงาคนตัวโตๆบ้าง น่าขนลุกจริงๆ จนในปี 2018 เดบบี้นักสำรวจสิ่งลี้ลับ เธอก็ได้ทำการบันทึกวิดีโอในขณะที่ติดต่อกับวิญญาณ จู่ๆหน้าของเธอก็ดูเปลี่ยนไปคล้ายกับแม่มด และจากนั้นที่ด้านหลังของเธอก็มีรอยแดงเหมือนถูกบีบ ซึ่งเธอเล่าให้ฟังว่าตอนนั้นเธอรู้สึกเหมือนมีใครบางคนกำลังจะครอบงำสิงร่างเธอ
หน้าเหมือนแม่มดเลยอ่ะ
อืม ดูตานะ
อืม
ดูตานะ ตาสะท้อนแสง
โดนเข้าสิงแล้ว
เออ
จบแล้วจ้าค่ะ
เดี๋ยวดูหนังสงครามกันต่อนะ
เออ
เดี๋ยวดูหนังสงครามตาแล้วตามันเป็นยังไงตาผมไม่เห็นนะ
ไอ้ไฟมันสะท้อนแสงตาแววแวว
ตาจำนี้ด้วยครับตาผมเห็นเลยตาจำนั้น
ดาวเทียมก็ร่วงลงมาจากหลังคา
จานดาวเทียมร่วงมา
หักที่เขาเพียงนิดเดียว โอ้ไม่ไหวแล้วไปดีกว่า
เตะแล้วเตะตา
ตาแล้วสรุปคนไร้บ้านมันแกล้งไปอะไรอย่างเงี้ย
แก เผลอๆก็ถ่ายทำเอง อืม
ตาแล้ว จานดาวเทียมร่วงมาได้ไงก่อน
เนี่ย มันกว้างไกล
ครับ คนไร้บ้านแกล้ง
อืม
เดี๋ยวดูหนังสงครามกันต่อ หนังสงครามญี่ปุ่นใช่ไหมนะประเทศอะไรครับตา
เอาสงครามนั้นดีกว่าทะเลทราย
ทะเลตาโรงพยาบาลผีผลักเป็นไงครับตามัน
ไอ้อ้วนโดนกัด
รู้แล้วมันเจ็บนะจริงๆมันเจ็บนะ
เจ็บสิ สลบเลยมั้งอ่ะ
ตา
เอาถังน้ำมันมาใส่
ครับแต่มันไม่เป็นไรเพราะว่าอะไรรู้ไหมมันอยู่ในโรงพยาบาลไงตา
มันใกล้หมอ
ไหนแล้วถังน้ำมันไหน
นี่นะ
นี่ครับ
เออ ผ้าคลุมอยู่นะ
อ๋อนี่นะครับ ตาไม่ทำไมเขาถึงไม่เป็นไรนะ ก็เขาอยู่ในโรงพยาบาลไงนะ
อยู่ใกล้โรงพยาบาล
นั่นในโรงพยาบาลมีผีด้วยเหรอนะ
หมี
มี
คนตายเยอะแยะ
โอ้โรงพยาบาลครับ เดี๋ยวผมบอกยายก่อนนะครับตา ตาดีนะมันมาทำอะไรโรงพยาบาลก็ไม่รู้นะเนาะแต่โชคดีที่มันโดนผลักในโรงพยาบาล
บนถนนก็ตายกันเยอะ
ที่ผีในโรงพยาบาลก็แบบว่า มันก็สะใจไหมตอนผีในโรงพยาบาลเนี่ย แต่หมอเขาช่วยทันอยู่เลยใช่ไหมนะถ้าแบบว่าอยู่ในโรงพยาบาลเหมือนกันอ่ะ